สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนครับอยู่ที่กองละครสาวสองวิญญาณครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดกล้องวันแรกครับผม
ใช่ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เดินหน้าถ่ายทำกันแล้วสำหรับละครเรื่องสาวสองวิญญาณ เป็นการเจอกันครั้งแรกของพระนางจินจินนะและมินนี่พันธิรา บรรยากาศการเปิดกล้องวันแรกมินนี่มาในชุดนักศึกษาสดใสสมวัย แต่กลับไปเจอคนเมากำลังอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่ได้จินมาช่วยไว้ทัน เลยได้เห็นลีลาการบู๊เบาๆของจิน แถมยังแอบมีซีนกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักของพระนางด้วย แหมเข้าฉากด้วยกันครั้งแรกก็ครบทุกอารมณ์ทั้งบู๊ทั้งรักเลยนะคะ
มาถึงก็ออก step แล้วอะเรานึกว่าจะแบบ feel แบบนิ่งๆนะอะไรอย่างงี้นะมาถึงก็บู๊แล้ว <laughs> ก็ดีครับดีครับก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ร่วมงาน จริงๆจากใจจริงๆ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เหมือนที่พี่จินบอกคือแบบ แต่คือทุกคนอ่ะเป็นกันเองมากแล้วก็สนุกมาก <laughs> สนุกมากจริงๆ ในกล้องพี่จินหล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนโดนด่าว่าตัวจริงไม่หล่อเลยรู้สึกว่าอยู่กองนี้แล้วผมแบบอายุเยอะขึ้นมาเลยปกติอยู่กองอื่นนี่เราต้องแบบสวัสดีครับสวัสดีครับเอากองนี้บอกสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูกลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่จินก็ไม่ขนาดนั้น พี่ก็กลมกลืนอยู่
เป็นการพบกันครั้งแรกครับจินกับน้องมินนี่ครับก็ฝากทุกๆคู่ด้วยเนาะ
พอทุกคนก็แบบตั้งใจ
ครับผม
ทำออกมามากๆค่ะ พักความกุ๊กกิ๊กของเราไว้ก่อน
แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
ช่วงนี้มีละครสนุกๆให้ดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
มาที่ละครโซ่เวรีคืนนี้ทีมปรมิตาเตรียมตัวไปทัวร์ลงยายแพมกันต่อค่ะ เพราะจู่ๆก็เดินเข้ามาหาเรื่องซะดื้อๆแต่แม้ใครๆก็รู้ทันเข้ามาไม้นี้ต้องมีแผนอะไรบางอย่างอีกแล้ว แต่คราวนี้มิตาสวนกลับอะไรมากไม่ได้ เพราะมีนิกกับรีน่าอยู่ข้างๆ เกิดโวยวายไปเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะมีพระเอกไม่ได้ขี่ม้าขาวมา แต่เดินเข้ามา save มิตาแบบเท่ๆ บอกเลยว่าช่วงนี้ใครเข้าใกล้มิตารังสีความห่วงของพ่อจ๋าแรงมากจ้า
ห้ามครับ ก็ห้ามแหละเราห่วงภรรยาของเรา แล้วเคยไปขู่เขาด้วยว่า ถ้าเกิดยังมายุ่งกับภรรยาของเราเนี่ย ผมจะทำหนักกว่าเดิมอีกเป็นร้อยล้านเท่า
โอ้โหขนาดนั้น
เพื่อเมียทำได้ เพื่อเมียทำได้
คือตอนนี้เขาทิ้งเราไปรอบที่สองแล้ว ใช่แล้วแบบพอเขามารู้ความจริงเขาก็เลยยิ่งเข้ามายิ่งเข้ามาแต่ว่ามันมันหมดแล้วสำหรับมิตา
ไม่หมดหรอก
ใช่
เชื่อมันดิผู้หญิงอ่ะ
ก็มันต้องหยั่งเชิงนิดนึง
มันต้องใจอ่อนบ้างเนี่ย
คืออยู่ดีๆก็มาถ่ายแบบที่นี่บังเอิญบังเอิญบังเอิญเก่งแล้วก็แบบมาเจอน้องสองคนก็เกิดความคิดสงสัยว่าเขาคือใคร
สู่รู้จริง
ใช่
ๆ
ก็เลยถามแล้วถามแบบจี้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 
ใช่ จี้ถูกจุดด้วยประเด็น
ใช่ ถึงกับพูดไม่ออกก็ต้องมาดูเนาะว่าจะเป็นไง
หลังจบเส้นทางบันเทิงรอชมกันต่อเลยนะคะ
พิษของบุหรี่ลอยไกลกว่าที่คิด
ดีที่สุดคือหยุดสูบจากสสสค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นางเอกใจร้ายใจดำมาก เพื่อแฟนๆผมทำได้ ไม่ต้อง
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี